สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนปั๊มไลค์ IG กันนะครับหรือกดหัวใจนะแบบนี้ ทำไงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้เราไปทำตามกันได้เลย อย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google ก่อนเนี่ยพิมพ์เว็บไซต์ kmm-gs นะครับ นี่เว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะครับทุกคน อ๋ออันนี้ผมกดเมาส์ข้างนะขอโทษที เว็บไซต์อยู่อันนี้นะให้กดคลิกเข้าไปเลยนะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านทำการกรอกให้เรียบร้อยเลย แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอย่ารหัสผ่านนะครับ ก็ให้กรอกให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้ากรอกเสร็จแล้วนะ แล้วก็สมัครสมาชิกไปได้เลยนะ สมัครแล้วลงชื่อเขาใช้กันเลยนะครับ และนี่คือหน้าตาเว็บไซต์ KMM นั่นเองนะครับ มาดูตรงหมวดหมู่กันเลย หมวดหมู่นะครับ ตอนนี้นะมีโปรโมชั่นนะครับ จะเป็นสุขสันต์วันสงกรานต์นะ สิ้นสุดวันที่ 30 เมษายนนะครับ หรือสิ้นเดือนนี้นั่นเอง ก็ให้ทุกคนนะมาใช้บริการกันได้เลยนะ เพราะว่าตรงบริการตรงนี้ ก็จะลดราคาลงแทบจะครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้นะ ให้ทุกคนมาใช้บริการกันดูนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ยืนพื้นนะครับ จะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ จะเป็นบริการแนะนำนะครับ แล้วก็หมวดหมู่อื่นๆอีกนะครับ ที่ย่อยออกไป แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นอีกด้วยนะครับ ก็ลองมาเลือกดู ส่วนผมก็จะมาตรงนี้แหละครับ โปรโมชั่นนี่แหละครับ แล้วดูตรงบริการ บริการก็จะมี Facebook TikTok Instagram แล้วก็ YouTube นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปั๊มถูกใจนะครับ Instagram นะครับ หัวข้อนี้ และดูคำอธิบายนะครับ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลย พออ่านแล้วนะครับ เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์รูปนั่นเอง เดี๋ยวผมจะรูปนี้นะ Copy ลิงก์ไปนะครับ กดวาง และดูตรงปริมาณนะครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบเลย ว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับ แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะปั๊มแค่ 20 พอนะครับ พอค่าบริการเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ให้กดคำว่าสั่งซื้อตรงนี้ได้เลย ก็ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ให้ทุกคนทำการรอ ยอดไลค์เพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเองนะครับ ก็ทำเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วย ก็ระหว่างที่รอกันนะครับประกาศสั่งซื้อนะครับ อยู่ตรงนี้ รหัสออเดอร์นะครับ ด้านหน้า แล้วก็สถานะนะครับ รอการดำเนินการที่เหลืออยู่ 20 ก็คือปริมาณที่เราเลือกไปเนาะ แล้วก็บริการค่าบริการและหัวข้อลิงก์ก็มีด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้นะก็เป็นประกาศสั่งซื้อย้อนหลังนะ หัวข้อต่อไปนะเป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะครับ จะเป็นสแกน QR Code True Money Wallet อั่งเปา คริปโต และ Perfect Money นั่นเอง เดี๋ยวผมจะสแกน QR Code ให้ดูนะครับ กรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ กดคำว่าเติมเงินตรงนี้ หน้าต่างสแกนขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนเลยนะครับ พอสแกนแล้วนะเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับรอไม่นานนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวแอดมินเขาก็เติมให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ ก็หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นบริการของเรานะ ตรงนี้บริการทั้งหมดนะครับของ KMM ก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็ให้ทุกคนเลือกดูกันได้เลยนะครับ ถ้าถูกใจหัวข้อไหนติ๊กดาวไว้ แล้วก็ดูรายละเอียดด้านขวาได้เลยนะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยก่อนสร้างคำสั่งซื้อนั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับออเดอร์ติดขัดปัญหาอะไรนะครับ หรือว่า มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเว็บไซต์นะให้มาหัวข้อนี้เลย จะเป็นติดต่อแอดมินนะครับทางไลน์เนาะจะเป็น Line @kmm-ts นะครับใส่แอดนำหน้าทุกครั้งนะครับที่แอดไป หรือไม่ก็กดลิงก์ตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็นี่นะครับสแกน QR code ตรงนี้นะครับ เราก็จะสะดวกสบายกว่านั่นเอง หัวข้อต่อไปนะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าไม่อยากแอดไลน์นะก็จะมีอีกหนึ่งตัวช่วยนะให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปนะครับ กดส่งตั๋วเดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์จะทำการรับเรื่องและแก้ปัญหาให้ทุกคนนั่นเองนะครับ ก็ติดต่อกันได้นะครับทั้งสองฝ่ายเลย หัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ให้ copy link ของคุณแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ อัตราการแนะนำนะครับจะอยู่ที่ 5% ถ้าเพื่อนเติมฝากยอดผ่านลิงก์เรานะครับ เราก็จะได้ 5% ตรงนั้นนั่นเอง ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมมารีวิวเว็บไซต์ KMM นะครับ ก็หมดแล้วนะ ขออนุญาตไปดูไลค์ก่อนนะครับ ว่าขึ้นไหมนะ ยอดเดิม1นะครับ ลอง refresh ก่อนเลย1ที ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น 21 คนเรียบร้อยแล้วถ้าทุกคนนะครับอยากปั๊มใจนะครับ ปั๊มผู้ติดตาม หรือว่าปั๊มคนดูไลฟ์สดของแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีนะครับ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดู KMM-TS นะครับ ใน Google นะ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ